สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าบ่าวเมืองสิงห์อินเทรนด์ยกขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาว นายนิพนธ์สายทองคำอายุ 23 ปีพร้อมบรรดาพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆยกขบวนขันหมากไปสู่ขอนายกำพลศักดิ์กีศรีอายุ 33 ปีซึ่งเป็นสาวสองโดยพิธีจัดขึ้นในภัตตาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีพิธีการแต่งงานในวันนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายภายใต้การควบคุมและมาตรการป้องกันโควิด -19 จะมีการตรวจ ATK กับแขกที่มาร่วมงานกันอย่างครบถ้วนนายนิพนธ์เจ้าบ่าวเล่าให้ฟังว่าคบหาดูใจกับเจ้าสาวมาตั้งแต่ตนเองอายุ 14 ปี เจ้าสาวเป็นคนดีหลังคบกันมาได้ 9 ปี จึงตัดสินใจแต่งงานโดยสินสอดที่นำมาสู่ขอในวันนี้ก็มีเงินสด 1 ล้านบาทสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 15 บาทแหวนเพชร 2 วงและหมูสดๆอีก 20 กิโลกรัมพร้อมหัวหมูต้มอีก 2 หัวส่วนสาเหตุที่นำหมูมาเป็นสินสอดด้วยนั้นก็เพราะต้องการให้พ่อแม่ของฝ่ายหญิงเห็นว่าถึงแม้ตนจะมีอายุน้อยกว่าเจ้าสาวแต่ตนก็สามารถดูแลเจ้าสาวได้อย่างแน่นอนเพราะไม่ว่าจะเป็นเงินสดทองคำหรือแม้แต่หมูที่มีราคาแพงตนก็ยังสามารถหามาให้ได้เมื่อขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวมาถึงประตูทางเข้าห้องของเจ้าสาวแต่มีประตูเงินประตูทองกลุ่มเพื่อนเจ้าสาวดักรออยู่มีการต่อรองให้เจ้าบ่าวต้องจ่ายค่าเปิดประตูจนคณะของเจ้าบ่าวต้องตะโกนแบบติดตลกออกมาว่ารีบๆเปิดให้เถอะหมูจะแย่อยู่แล้วทีมฝ่ายเจ้าสาวจึงจำเป็นต้องเปิดประตูเงินประตูทองเพราะกลัวว่าสินสอดจะเสียหายก่อนด้านนายกำพลศักดิ์เจ้าสาวรุ่นพี่เปิดใจว่ารู้สึกดีใจมากที่นายนิพนธ์ยอมรับในตัวตนของตนเองโดยหลังจากนี้จะขออยู่ด้วยกันดูแลกันตลอดไปอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ